วันนี้เป็นการเรียนวันที่สองของนักเรียนชาวอเมริกัน เมื่อวานเราเรียนท่าดาบนะครับ ในชุดนี้ท่าแรกคือนารายณ์บั่นเสียร คือก้าวย่างออกไปข้างนอก แล้วก็ใช้มือมือดาบหลังปัด ดาบหน้าฟันจากจากนอกเข้าในนะครับ วันนี้ก้าวย่างเหมือนเดิมนะครับ คือก้าวออกไปข้างนอก ในในศัพท์ธรรมดาเรียกว่าฉากนอกนะครับ ศัพท์สวยๆเรียกว่าม้าย่อง ดาบหลังเป็นดาบปัดแบบเดิมนะครับ ดาบหน้า ดาบหน้าเป็นดาบที่ฟันจากในออกนอกนะครับ เมื่อวานนารายณ์บั่นเสียรเป็นการฟันจากจากนอกเข้าในนะครับ วันนี้เป็นอินทราปาดศอ ฟันจากในออกนอก Today we will come to the next lesson. This this called Intra Pad Soa. The leg movement is the same. The the protect sword is the same, but the cutting, the cutting is cut from inside out. This called Intra Pad Soa. หลังจากนักเรียนฝึกอินทราปาดศอด้วยดาบนะครับ พอพอได้ละ ก็มาพัฒมาพัฒนาใช้มือเปล่านะครับ เป็นวิชามวย ถ้าเป็นพื้นฐาน ก็การก้าวย่างนะครับ เหมือนกับใช้ดาบทุกประการ ใช้มือหน้า คราวนี้นะครับ ใช้มือหน้า เป็นเป็นหมัดตวัดนะครับหมัดตวัด หมายถึงว่าตวัดด้วยหลังมือ จากในออกนอกนะครับ จากในออกนอก อันนี้คือเป็นเป็นหมัดพื้นฐาน หลังจากที่เป็นหมัดพื้นฐานแล้ว สามารถประยุกต์นะครับ ประยุกต์เป็นเป็นสันมือนะครับ สันสันด้านข้างของมือนะครับ หรือว่าจะใช้ศอก ศอกย้อนกลับนะครับ ศอกกระชาก ก็สามารถปรับปรุงได้ ลักษณะนะครับ คือต้องบิดบิดไปทั้งตัว แล้วก็ส่งอาวุธจากในออกนอก Now apply apply the movement of Intra Pad Soa. Intra Pad Soa is is uh, use use sword, but this time use the bare hand. This become in in Muay. We can use either of weapon. You can use elbow, you can use the hand blade, you can use the back back swing punch. Foot movement is the same. Move out. I always mention to to my student, if we start with the the sword, or, or in Thai we call ดาบ first, uh, easy to learn Muay or bare hand.